ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีน มิสทีนมาแล้วค่ะ
ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส นิตยสารสไปซี่
คุณผู้ชมนะคะทราบวิธีการดูอาหารที่วางขายตามท้องตลาดและมีสีสันน่ารับประทานไหมคะว่าสีนั้นนะคะเป็นสีไปทางธรรมชาติหรือว่าเป็นสีที่ผสมอาหารค่ะ
ค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าค่ะอาหารชนิดไหนเป็นอาหารที่เป็นสีธรรมชาติหรืออาหารชนิดไหนเป็นสีผสมอาหารนะคะปุ๋ยว่าเราติดตามสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
อย่าไปมองแค่ว่าสิ่งที่เราเห็นอย่างเดียวว่ามันสวยน่าทาน เมื่อรับประทานลงไปแล้วเนี่ยขออย่างเดียวไม่ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยขอให้ดีต่อร่างกาย
อาหารที่มีสีสันและหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่าบางทีนะคะอาจจะมีสารเคมีบางอย่าง ซึ่งเป็นอันตรายกับร่างกายเราปนเปื้อนอยู่ อย่างเช่นสารเร่งเนื้อแดง หรือว่าจะเป็นสีผสมอาหารต่างๆนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะเราจะมีวิธีการสังเกตหรือเลือกซื้ออย่างไรบ้าง เราไปชมพร้อมๆกันในช่วงของเด็ดเรื่องดังค่ะ
ในปีที่แล้วเราก็มีการตรวจตัวอย่างไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวอย่าง ตามเขียงหมูอะไรต่างๆ แล้วก็พบไม่มากนักนะคะส่วนใหญ่สารเร่งเนื้อแดงเขาเรียกว่า beta antagonist เป็นยาที่รักษาโรคแก้หอบหืด ปกติก็จะไปใช้ในพวกผู้ป่วยโดยแพทย์สั่งจุดประสงค์ที่เขาไปใช้เนี่ยเขาเจตนาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เขาต้องการให้หมูเนี่ยมีความกระตือรือร้น แล้วก็ทำให้หัวใจต่างๆ หรือหมูเนี่ยมีมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้มันบาง แต่ข้อเสียก็คือว่าถ้ามีสารตกค้างที่เป็นยาเนี่ยอยู่ในอาหาร อาจจะมีโทษต่อร่างกาย หัวใจจะเต้นแรงกระวนกระวาย
ถ้าให้ดีเราบางทีเราไม่จำเป็นต้องไปดูอาหารที่แบบพอจะเป็นแบบธรรมชาติไม่ได้ไปปรุงแต่งไม่ได้ไปเจืออะไรคือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
สารโซเดียมไนเตรตแล้วก็สารโซเดียมไนไตรท์เนี่ยจำกัดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไนไตรท์เนี่ยให้เติมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมสำหรับไนเตรตเนี่ยเราจะอนุญาตให้อยู่ในช่วงของ ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะฮะหรือในกรณีที่ใช้เป็นส่วนผสมระหว่างไนเตรตกับไนไตรท์เราก็อนุญาตให้ใช้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมแต่จุดประสงค์ของไนเตรตไนไตรท์หลักๆที่สำคัญก็คือว่าจะทำหน้าที่ทำให้เกิดสีชมพูที่สองก็คือไนเตรตไนไตรท์จะทำหน้าที่ทำให้กลิ่นของอาหารมีกลิ่นเฉพาะเพื่อจะ fix เม็ดสีในในเนื้อสัตว์แล้วก็ทำให้รสชาติมีความจำเพาะ
ทั้งสองฝ่ายควรจะฝ่ายหนึ่งก็ควรจะเข้มงวดแล้วก็ตรวจสอบให้มากขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันเป็นสิ่งที่ผิดนะ
เราก็มีการดำเนินการก็คือการใช้ไนเตรตไนไตรท์เกินมาตรฐานนะฮะก็จะมีโทษปรับ สองหมื่น บาทในกรณีถ้าหากว่ามากเป็นอันตรายถึงชีวิตก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี
อาหารนะคะถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของเราทุกคนค่ะดังนั้นนะคะใส่ใจและพิถีพิถันกับการเลือกวัตถุดิบมาทำอาหารกันสักนิดนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราทุกคนค่ะ
ก่อนเลือกซื้ออาหารนะคะควรดูฉลากและร้านค้าที่ไว้ใจได้นะคะที่สำคัญค่ะหมั่นตรวจสอบนะคะแค่นี้ค่ะก็ปลอดภัยหายห่วงแล้วค่ะ
ได้เวลาที่ทีวีพูบุฟเฟ่จะเจาะลึกข่าวบันเทิงร้อนๆมาให้คุณคุณได้แซ่บกันถึงบ้านกันแล้ว เอายังไงก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ โดยเราจะเริ่มกันที่ดูทีวีพูไลฟ์ก่อนใคร กับช่วง Talk of the Town มาชาแถลงข่าวภาพหลุด และที่ทุกคนจะพลาดไม่ได้ก็ต้องช็อตเด็ดดารา ที่ทีมปาปารัสซี่ของเราไปสืบเสาะตามมุมตึกแอบถ่ายภาพลับมาให้เราได้ดูกัน ซึ่งภาพเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในมือถือคุณก่อนใคร แค่เพียงกดดอกจันสามห้าเจ็ดเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราไปฟังนางเอกสุดฮอตซีริต้าเจนเซ่นเผยอาหารจานโปรดเลยค่ะ
ชอบขนมไทยไทย
และสุดท้ายวันนี้วันเกิดชมพู่อารยา พายุคลาร์กฮาจีวอน ซอฮยอน เกิร์ลเจเนเรชั่น ร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดฝนธนสุนทร พีทเดอะสตาร์ ดอมโฮยูคิส อวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจันสามห้าเจ็ด เฉพาะ เอ ไอ เอส ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ เก้า มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Love is the hidden desires in mind. I can feel it ourselves.
ความรักนะคะเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจค่ะ ไม่มีใครรู้ได้นอกจากตัวของคุณเองค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตราต่ายบิน น้ำส้มผสมเนื้อส้มตรามินิเมตคอฟฟี่ กาแฟทรูสเลนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ด นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่ไม่รับความเป็นธรรมค่ะ ก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ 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 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ